ศูนย์บริการ GWM ก็มีมากมาย แต่ถ้าอยากได้รับบริการที่พิเศษสุด พร้อมกับช่างที่มีความชำนาญการ GWM อมรรัชดา เป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณค่ะ และถ้าอยากเป็นเจ้าของ New Haval H six Hybrid SUV สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดือนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษกระชากใจค่ะ มาให้กับทุกคนเหมือนเช่นเคย จะมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เลือกได้อิสระตามใจคุณนะคะ จะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์เมื่อดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนนาน สี่สิบแปด งวดนะคะ รับเพิ่มฟรีไปเลยบัตรน้ำมันปตทมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หรือจะเลือกรับเป็น GWM ช่วยผ่อนนะคะ นานสูงสุดถึง หก งวดด้วยกัน มูลค่ารวม หกหมื่น บาทค่ะ ฟรีค่าอะไหล่นะคะ และค่าแรงในการบำรุงรักษาตามระยะทางนะคะ สูงสุด สิบ ครั้งภายใน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรค่ะ รับสิทธิ์รับประกันคุณภาพรถใหม่นะคะ ครอบคลุมระยะเวลา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรค่ะ และมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ กับการรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง แปด ปีนะคะ ไม่จำกัดระยะทางเลย ฟรีระบบอินเทอร์เน็ตและระบบ Telematic Service นะคะ ภายในรถยนต์เป็นเวลานานถึง ห้า ปี และสุดท้ายนี้นะคะ ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปีค่ะ มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นานถึง ห้า ปีด้วยกัน และฟรีน้ำมันในวันส่งมอบรถนะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ ข้อเสนอสุดพิเศษแบบนี้นะคะสำหรับ New Haval H six Hybrid SUV สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะคะ ที่มูลค่ารวมถึง สองแสนสองหมื่นหกพัน บาท คุ้มกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วค่ะ ท่านใดนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติม หรือจะลองมาทดลองขับเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ GWM อมรรัชดายินดีให้บริการค่ะ